ไหร แต่ใจ
ใจ ฉันเองก็จะคอย
ฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ เมื่อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถจะง่วงก็จอดไว้นอนเอาแรงนะเธอ ฉันเองอยู่ทางนี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืมใจมันก็คอยจะถามเธอ ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
เขาหลบทางให้อ่ะพี่หนึ่งหลบทางให้น้องหน่อย
อีกไม่นานนะ ไม่ช้าจะเป็นเวลา ที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ ฉันยังอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืมใจมันก็คอยจะถามเธอ ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี
พลาดเราไม่เอาไปใส่ใหม่นะพี่หนึ่ง
โอ้ คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน Yeah สวัสดีครับทุกคนนะ สบายดีนะครับผม สบายดีนะฮะครับผม Yeah. Ooh, na, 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 na.
จะได้จับกอกน้องกูบ้าง
สวัสดีครับ คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริ
ตลอดเวลาหรือเปล่า
แน่ใจได้เลย
มาก พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน ขอบคุณมากครับ
อะไร
พี่นี่ไม่ช่วยใครหมดเลย อ่ะเริ่มเริ่มเริ่ม
มามามา
อ่านะครับยกยกสูงสูงนะเจ้าหน้าที่พอดีแสงมันจะน้อยนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เอางี้ของที่จะประมูลนี่ของคุณ เต่านี่เป็นอะไรฮะเมื่อกี้เสื้อไปแล้วอันนี้เป็นกางเกงไหม กางเกงไหม
ถ้ากางเกงนี่อาจจะได้มากกว่าหมื่น
เอ้าใกล้ยังเนี่ย ช่างครับอย่าเลย
ถ้าถ้าของ
เดี๋ยวบิวขึ้นอีก
อ่าเดี๋ยวบิวขึ้น
เดี๋ยวบิวขึ้นนะอ่ะ
อ่ะก็เสื้อเหมือนเดิมนะครับเป็นเสื้อโครงการร้านใจกรุงศรีสองพันยี่สิบ
เสื้อครับเสื้อ ใช่ครับ
ครับ
ข้อนะครับพร้อมลายเซ็นของน้องเต๋านะครับถ้าจะมีน้องเต๋าจะมีอย่างอื่นแถมก็ได้เผื่อราคาจะขึ้น
มีอย่างอื่นแถมไหมฮะ
นะครับ
มีไหมครับเราจูบหรือหอมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้โห
ส่วน
กอด
สบายสบาย
ตัว
กอดกอดแล้วกันจะได้อุ่น
กอดได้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 โอ้ได้ครับ
อ่าได้ถ้างั้นเรียนเชิญนะครับอ่าเริ่มต้นที่แปดสิบสี่บาทเหมือนเดิมครับ
ครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
ขนาดแปดสิบบาทยังเงียบเลยพี่
อุ้ยตายแล้ว
มีใครให้แปดสิบห้าไหมครับ ผมก็เงียบอีก
โอ้โห เต๋าเห็นไหม
ให้แปดสิบหก
พี่บอกแล้ว
ๆอะไรครับ
แล้วพี่บอกแล้วรักกันจริงก็อย่างนี้
ไม่ น้องกระชาไม่น่าจัดหนักขนาดนี้
อ่ะแปดสิบสี่บาทครับครั้งที่หนึ่ง ยังเหรอยังยังไม่ใช่
ชาบอกเลย
มีไหมมีไหมทางข้างหลัง
ให้เวลาเขาคิดหน่อยให้เรารวบรวมเงินก่อนเท่าไหร่ครับ
อ่าพี่
เก้าสิบเยอะมาก
ตายแล้วบ้านนี้
บิวหน่อย
นะครับ
บิวนิดนึง
น้องน้องเริ่มหมดความมั่นใจยังไงไม่รู้นะ
นิดนึงนิดนึง
อ๋อผมจะบอกว่านะครับผมแฟนคลับผมนะครับประมาณว่าทำบุญด้วยใจครับราคาไม่เกี่ยวนะครับ
อ๋อ
นี่ข้อมูลพี่ก็ไม่จ่ายนะ ไม่จ่ายนะ อ้าวมาไหนเก้าสิบ
แล้วเมื่อกี้น้องเต๋าเล่นแบบเต็มที่นะใส่เต็มเลย
เขาเขารักแฟนคลับไงไม่อยากให้แฟนคลับต้องนะ
อ๋อ ดีครับ
เอาเก้าสิบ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 ครั้งที่หนึ่ง
มีให้มากกว่าเก้าสิบไหมเท่าไหร่ครับ ร้อยหนึ่งเพิ่มขึ้นมาสิบบาท
ร้อยหนึ่ง ยันเช้ายันเช้าอย่างเงี้ย
ดีใจด้วยครับ ด้วยใจด้วยใจด้วยใจ
ฮะ
สามพันยี่สิบสามบาททำไมต้องยี่สิบสามครับเฮ้ยเหมือนกันเลย
สามพันยี่สิบสามบาททำไมต้องยี่สิบสาม อุ้ยมีเลขมีเลขเด็ดมีเลขเด็ดมีใบมีใบสามพันยี่สิบสามบาททางนี้ครับ
อ๋อโอเค สามพันยี่สิบสามบาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
ขอโทษครับ
อะไรนะ
สามพันนะยี่สิบสามบาทเท่าไหร่ครับ
สี่พันครับคุณพี่เสื้อเหลืองสี่พัน
สี่พัน เราจะเอายี่สิบสามบาทแบบลดได้ไหมครับ เอาสี่พันพอดีเนาะ
พันสี่พันครับสี่พัน ทางนู้นทางนู้นของคาชาเห็นไหมของคาชาเขายังช่วยเลย
คาชา เอาเสื้อเต๋าเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปคู่กันคู่กันคู่
อ๋อคู่กันเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่นะสี่พันนะฮะสี่พัน
ห้าพัน
อ๋อข้างล่างมาตลอดเลยนะข้างล่างห้าพันครับห้าพัน
ข้างล่างเขาประมูลเองหรือเปล่า
หกพันยี่สิบสามตรงนี้โอ้โหตอนนี้เงียบๆแต่ว่ามาแล้วป้ายป้ายไม่มีเม้นเม้นมี
หกพันยี่สิบสามบาทครับมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมา ทีแรกบอกไปสี่บาทใครให้มากกว่าไหมไม่มีเงียบเลย
โอ้ตายแล้ว เฮ้ย
ฮะเท่าไหร่นะ
เจ็ดพัน
เจ็ดหรือแปด
เจ็ดพัน อ่ะมายี่สิบสามบาทสู้เขาเจ็ดพันยี่สิบสามบาทครับ
เฮ้ย มีอะไรดีวะ
ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
เจ็ดพันเท่าไหร่เจ็ดพันยี่สิบสาม
เจ็ดพันสาวสาม
จะปันสาวสาม
ครับ
สาวสามด้วยนะ
ไม่เคย
อ่ะ
มาทางเหนือนะต้องมีสาว
ดู
ได้ครับ
ค่ะ
มีสาว
ฮะ
ก็เลย
เจ็ด
เจ็ด
ค่ะ
พันสาวสาม
พัน ครับใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
ครั้งที่หนึ่ง ร้อยด้วย
แปดพันสามร้อยยี่สิบสามบาทแล้วครับตอนนี้
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วคุณกิมก่อนหน้านี้เรามีคนโอนเงินเข้าบัญชีเราร่วมทำดีเพื่อพ่อผมก็ว่าทำไมสามร้อยยี่สิบสามมันมาจากไหนวะ
อ๋อ อ๋อใช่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 
อ๋อ
อ๋อมาจากนี่เองอ๋อมาจากนี่
ยี่สิบสามงง
อ๋อตอนนี้เข้าใจแล้ว
ไม่ตอนแรกนึกว่านึกว่าโอนผิดเราก็ว่าไอ้ใครมันโอน
สามสองสาม
อ๋อเราหาเรารู้แล้วเรารู้แล้วไม่มีไม่มี
มาวะแต่เราไม่เบิกมาใช้เลยนะ ยังเก็บไว้สามร้อยยี่สิบสามเลยยังเก็บไว้อยู่เพราะว่าเราก็ไม่รู้ไงเขาโอนผิดจะได้มาเอาคืนไปเราก็ไม่รู้
เดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวเก็บไว้ดีครับ
หมื่น
โอเค
อ่ะเท่าไหร่แล้วนะ
เมื่อกี้แปดพันยี่สิบสามไอ้สามร้อยยี่สิบสามแปดสามสองสาม
อ่ะแปดพันสองร้อย
สามร้อยสามร้อย
ยี่สิบสามบาท
แปดสามสองสาม
ฝั่งนู้นยกครับ
เก้าพัน
เก้าพัน
ยี่สิบสามไหมเอาแบบเอาไหม เอาไหมนะเก้าพัน
เก้าพัน
เก้าพันครับใครมากกว่าเก้าพันไหมครับตอนนี้
เขาเน้นเน้นนับง่ายนี่เงินเงินสดป่ะเนี่ยเก้าพันเงินสดเปล่า
เรารับเงินสดนะครับเรามาทำบุญกันนะฮะ
ข้างหลังครับข้างหลังครับป้ายไฟ
เก้าพันอยู่เก้าพันอยู่ครั้งที่หนึ่ง
ข้างในครับ
โอ้
มากกว่ากระชาแล้วมากกว่าเท่าไหร่
มาแล้ว โอ้ยมากกว่ายี่สิบสาม
สาวสาม
ยี่สิบสามบาท
บาทสาวสามเลขเขาดีนะ
เลขสวยฟันธงอ่ะ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามบาท
บาทใช่ครับ
มีใครมากให้อีกสามร้อยไหมฮะแกนี้
เพิ่มอีกสามร้อยนะ
เพิ่มสามร้อยเป็นเท่าไหร่ฮะ
อีกสามร้อยเอง โอ้ยหยุดเลย
อ๋อหยุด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 แค่นี้
สามร้อยเองนะ โอ้ยครั้งที่หนึ่งหนึ่งหมื่นยี่สิบสาม
อ๋อ
ยี่สิบสามบาท
บาทครั้งที่หนึ่ง มาไหม
มีเสื้อจริงป่ะครับเนี่ยมีเสื้อเขาไม่เชื่อป่ะ
หนึ่งหมื่นยี่สิบสาม
ไม่รู้
ครั้งที่สองแกงนู้นใช่ไหมแกงนู้นใช่ไหม มีไหมไม่มีแล้วนะนะผมเคาะนะครับ หนึ่งหมื่นยี่สิบสามครั้งที่สามเอาถอดเลยครับถอดเลยถอดเลยถอดเลยครับ
เอาถอดเลยครับถอดเลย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 ร้อนร้อนถอดเลยถอดเลย
เอาวิ่งมาเลยครับวิ่งมาเลยตัวแทนวิ่งมาเลยครับวิ่งมาเลย
มาเลยครับอุ่นมากเพื่ออุ่นอุ่น
ถอดอีก
ถอดเองเขาบอกให้ถอดเอง
อ๋อถอดเองนึกว่าถอดอีก
ใช่ถอดเอง อ๋อถอดกางเกงอ๋อถอดกางเกงใครอยากดูเต๋าถอดกางเกงไหมก็เสียงกินอ่ะแล้ว เราตามใจเขาไหม เอานะ
น่ารักมากน่ารักมากแฟนคลับน่ารักมากมายังครับมายังครับตัวแทนมายังครับตัวแทน
มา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 
ถ่ายรูปไม่ได้ครับอ่า แล้วผมจะเอาอะไรดูเนี่ย ฮะ เล่นสดนะครับ พี่คิดว่าผมเก่งขนาดนั้นเลย อ่ะมาครับบรรยากาศแบบนี้สบายๆแบบนี้เหนือๆมานี้ก็ต้องเล่นเพลงแบบนี้ฮะ ตอนย้อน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  ไม่ได้ยิ เลยอ่ะตอนยอนตา ตา พี่นุ่นเล่นเพราะมาก ตาตอนย้อนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอา feel ก่อนตอนย้อนตอนย้อน ตอนย้อน ตอนย้อน ตอนย้อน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 ย้อนย้อนตอนย้อน ตอนย้อน ตอนย้อน ตอนย้อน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  ตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ตอนย้อนตาตอนย้อน สายลมหนาวพัดโบกโบยผิวดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลทุลากันด้านลงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กายออกมากเลยเพลงนี้ โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะว่าไม่เห็น